ครับวันนี้เราจะพาไปเที่ยวกันที่น้ำตกผาร่มเย็นนะครับที่อยู่ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปข้างในกันเลยนะครับ นี่ เป็นการ เขียนว่าน้ำตกผาร่มเย็นเนาะ ทางเข้าก็จะมีศาลเล็กๆเนาะ อย่างนี้นะครับทางเดินก็ไปทางนี้เลยนะครับ นี่ ไปเราเดินเข้ากันไปเลย เสียงดังเนาะ เดี๋ยวเราเดินไปเลยนะครับ น้ำตกผาร่มเย็น เสียงจะดังหน่อยเนาะ เดินไปทางนี้นะครับ น้ำตกอยู่ด้านบนโน้นนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปเลย ไปน้ำตก จะพาไปดูนะครับว่ามันสวยงาม อย่างไร นะครับวันนี้ก็เห็นมีรถนักท่องเที่ยวมาจอดอยู่2คันเนาะ เราก็จะเป็นคันที่3เดี๋ยวจะให้ดูข้างหน้าเนาะ ด้านหน้าก็จะเป็นบันไดแล้วก็มีราวเหล็กให้จับแบบนี้นะครับ เด็กที่เดินข้างหน้านะจับราวเหล็กเดินไปแล้วนะครับ เดินลงไป เป็นทางเดินลงนะครับ นู่นเป็นทางเดินลงไปทางนู้นเลยนะครับ มันจะเป็นทางลงไปนะครับ ลงไปด้านล่างมันจะเห็นน้ำตกเล็กๆนะครับก่อนที่จะขึ้นบันไดไปดูน้ำตก ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปเลย นี่ น้ำตกเล็กๆนะที่เราเห็นอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเดินลงไปเลย ทางจะลงชันมากเลยนะครับ ขาขึ้นก็จะเหนื่อยสักหน่อยแต่ระยะทางไม่ไกลเนาะ ไม่ไกล เพราะนั้นเรายังเดิน ลงได้อย่างสบายเนาะ นี่จะเห็นน้ำตกเล็กๆก่อนนะครับตอนนี้ ฮึบฮึบฮึบ จะเห็นน้ำตกเล็กๆเนาะ ตรงนี้ น้ำถ้าน้ำป่า ตกฝนตกมานะมีน้ำป่าด้วยก็จะตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกอีกชั้นหนึ่งเนาะ แต่มันเป็นน้ำตกเล็กๆน่าจะเป็น สร้างขึ้นหรือยังไงน่าจะสร้างขึ้นเนาะ นี่บริเวณนี้นะครับเป็นทางน้ำนะครับ มีก้อนหินตกละมากมายเลยนะครับ อ้าวเดี๋ยวเรา จะขึ้นไปทางนู้นเนาะนี่ดูไปทางก่อนนะครับ นู่นเป็นน้ำตกเป็นชั้นๆอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็จะขึ้นไปทางบันไดเนาะ บันไดเหล็กเขาจะมีบันไดเหล็กเนาะ นักท่องเที่ยวที่มาก่อนหน้าเรานะครับเขาได้เดินลงมาแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปนะครับ
เอาจริงเหรอ
<laughs> เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นแล้วครับ
เอาจริงเหรอ
<laughs>
สุดยอดเลยไปถึงบนแล้ว ราคาเลย
ไกลไหมครับ
ก็ประมาณนึงครับผม ชันอยู่แต่ข้างบนสวย
ชั่วโมงนึง
<laughs> สวย
สวย
ครับ
ขึ้นไปถ่ายรูปลงกลับก็ประมาณเกือบชั่วโมง
ครับสวย
คนที่ขึ้นไปก่อนเขาบอกแล้วนะครับว่าข้างบนสวยเพราะ
ขึ้นไปสัก
สวยครับสวย
ฉะนั้นเราต้องมีกำลังใจขึ้นไปพอมองเห็นความสูง <laughs> ไม่อยากจะขึ้น
แต่สูงอยู่แต่สวยครับ
ผมสร้างกำลังใจให้แล้ว
ครับโอเคครับขอบคุณครับ
พูดสวยสวยจริงสวยจริง ไปได้พี่แป๊บเดียวแหละ
ครับผม เขาบอกว่าแป๊บเดียวเนาะเดี๋ยวเราขึ้นไปว่าจะแป๊บเดียวหรือเปล่า เนาะ ขึ้นสักหน่อยก็ เริ่มจะหอบแล้วนะครับ แต่บันไดก็รู้สึกว่า เป็น บันไดที่ มีความสะดวกสบายในการเดินขึ้นเนาะ บรรยากาศรอบๆนะครับ นู่นขึ้นไปอีกนะครับ เราจะขึ้นไป ทางขึ้นเหมือน เขาเพิ่งทาสีใหม่เนาะ มันเหมือนสีใหม่ๆแล้วก็ ทางก็เลยดูสวยงามเนาะ เหมือนเพิ่งสร้างเมื่อ ไม่กี่อาทิตย์เนี่ยเนาะ ทางขึ้นชันก็จริงนะครับแต่ว่าเดินสะดวกเดินง่ายเนาะ มันเลยทำให้ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ นะครับ ข้างบนจะสวยขนาดไหนเนาะ เดี๋ยวดูกันเลย ไปดูข้างบนนู่นแหละ ทางขึ้นนะครับ เป็นบันไดทำได้สวยงามเนาะ เดินขึ้นง่ายนะครับ ถึงแม้จะชันเนาะ แต่เดินขึ้นง่ายก็เลยทำให้ เดินขึ้นมาได้ไม่เหนื่อยเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเราขึ้นไปต่อไปเลย นู่นนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ เดี๋ยวดูว่าข้างบนสวยไหม เขาบอกว่าน้ำตกผาร่มเย็นนี้ ข้างบนสวยงามมาก
อยากไปไหม
ข้างบนสวยไหมครับ
สวยครับสวย
ครับครับ
ใกล้ถึงแล้วฮะ
ครับ <laughs> เหนื่อยแล้ว <laughs> เขาบอกใกล้ถึงแล้วเนาะแต่เราก็เมื่อยขาแล้ว ขึ้นไกลเหมือนกัน โอเค ขึ้นไป สวยนะครับ เราจะเห็นน้ำตกแล้ว โอ้เดี๋ยวดูน้ำตกข้างหน้า เอาตั้งกันตรงนี้เลย นู่นเราเห็นน้ำตก ผาร่มเย็นแล้ว เป็นฝอยๆเลย เห็นนู่นนะครับ ตรงนี้ทางขึ้นก็จะชันหน่อย เริ่มเหนื่อย เริ่มหอบ โอ้สวยมาก ยังเห็นไม่ชัดเจนเลยก็สวยแล้ว ดูข้างๆนี่ โอ้ เป็นหินเนาะ เป็นหินเหมือนหินกับดินเกาะ น่าจะเป็น หินนะครับ แล้วก็ จะมีละออง ของน้ำเนาะที่พัดเอาขี้โคลน เอามาปิดติดไว้ด้วย โอ้ยเหนื่อยเหมือนกัน นี่ ดูน้ำตกชั้นนี้ก่อน นี่ โอ้สวยมากเลย นู่นนะครับ น้ำตกจะตกมาจากที่สูง นู่น แล้วก็ลงมา เป็นสายเลยนะครับ โอ้สวยมาก โอ้ สวยมากๆเลยนะครับ น้ำตกผาร่มเย็นนู่น ตกมาจากยอดภูเขาสูง โอ้น่าจะ300 เมตรมั้ง นู่นตกลงมาเป็นสายเลยนะครับ ลงมาด้านล่างโอ้โห สวยงามมากๆเลย สวยมาก ตรงนี้น่ามาถ่ายรูปนะครับสวยงามมากเลย โอ้โห นู่น มองดูไปด้านบน นู่นเป็นละอองม่านหมอกเลย โอ้สวยมากสวยมากน้ำตกผาร่มเย็นของจังหวัดอุทัยธานี สวยสวยมากเลยนะครับ โอ้ดูความสวยงาม น้ำตกผาร่มเย็น สวยงามมากเฮ้สวยจริงๆ สวยจริงๆนู่น ดูน้ำตกสูงๆนู่น โอ้ ดูตกลงมา โอ้สวยงามมากเลย ฮ่าชื่นใจหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง มาที่น้ำตกผาร่มเย็น โอ้สวยงามสวยงามสวยงาม โอ้ยสวยจริงๆ <laughs> น้ำตกผาร่มเย็นโหเย็นสบายสดชื่นโอ้ยสวยงามมากของจังหวัดอุทัยธานี อยู่ที่อำเภอบ้านไร่ของเรานี่เองนะครับน้ำตกผาร่มเย็นโอ้โหสวยงามโอ้ย <laughs> โอเค สวยงามสวยงามตะการตาเป็นม่านหมอกเลยนะครับนี่ตกลงมาจากชั้นบนโอ้โห เดี๋ยวเราจะพาขึ้นชั้นบนต่อไปพอเห็นมีบันไดนู่นนะมีบันไดขึ้นไปอีกก็น่าจะมีสิ่งที่ให้เราดูได้ความสวยงามให้เราได้รับชมกันอีกต่อไปนะครับเดี๋ยวเราเดินขึ้นต่อไปกันก่อนเลย ฮึบ ไป ฮึบ ตรงนี้ก็ลำบากนิดนึง ลำบากหน่อยนึง แต่ เจอความสวยงามของธรรมชาติแล้ว มันทำให้มีกำลังใจเดินขึ้นไป สู่ด้านบนสูดอากาศสดชื่น อึบ ไป เราขึ้นกันต่อไปนะครับ ไปด้านนี้ เห็นไหม เราก็ไปซอกนี้ ด้านบนเขาบอกว่าสวยเนาะ เราก็ ต้องพาไปชม ความสวยงาม หยุดเราไม่ได้ ความลำบากหยุดเราไม่ได้โอ้โหตรงนี้ก็สวย สวยมาก โอ้โห สวยมากเลยเนาะนี่ยังไม่ได้ขึ้นไปชั้นบนนะเนี่ย อันนี้ชั้นบนนู่น ถ้าขึ้นไปก็น่าจะสวยกว่านี้ โอ้โห สวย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 เดี๋ยว โอ้ดูด้านอีกฝั่งของน้ำตกนะครับ โอ้ ก็เป็น ทิวเขาเนาะทิวเขา มีการทำไร่เนาะทำไร่ แล้วก็ป่าไม้สวยงามมากเลยนะครับ ใกล้จะถึงเขานี่ก็จะ ต้นไม้ทึบหน่อยนะนี่ ตรงนี้อยู่ ข้างๆกับน้ำตกเนาะ นู่นดูน้ำตก อ่ะ ดูน้ำตกให้ สบายใจชื่นใจ วะหน่อยอ๋อนู่น โอ้โห อ่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนแล้วนะครับ ขึ้นตรงนี้เอาไปเลย ฮึบ ขึ้นตรงนี้ ฮึบ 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 เดี๋ยวดูเด็กก็ยังขึ้นได้เลย นี่นี่นี่ ขึ้นมาแล้วเด็กน้อยของเรา นี่ขึ้นได้ด้วย นี่นี่ ฮึบฮึบ ฮึบขึ้นได้แล้วอ้าวแล้วก็ขึ้นไปด้านบนเลย อ้าวขึ้นไปเลย นี่ขึ้นไปก่อนแล้ว แล้วเราก็จะตามเด็กไป เด็กยังขึ้นได้เราขึ้นไม่ได้รู้ไป โอ้โหดูข้างล่าง ลึกน่าดูเหมือนกัน เอาขึ้นไปเราไม่มองข้างล่าง เรามองข้างบนจุดหมายเราอยู่ข้างบน ฮึบ เสียวเหมือนกัน แต่ขึ้นได้ ฮึบ ขึ้นไป ฮึบ ขึ้นไป ช้าหน่อย อร่อยกำลังเหมาะ <laughs> โอ้นี่อยู่ข้างล่าง โอ้โห เสียวเสียวดูน้ำตกข้างๆหน่อยดิโอ้โหน้ำตกสวยเอาขึ้นไปข้างบนดีกว่าเสียว เอาขึ้นฮึบ ฮึบ ขึ้นไป ฮึบ ว้า ถึงแล้วโอ้ย เฮ้ย ดูน้ำตกก่อน ระวังจะลื่นล่วงเดี๋ยวดูความสวยงามตรงนี้ก่อนเนาะ โอ้โห ทางนี้นะครับ เราได้ถ่ายจากด้านบนเลยนะครับโน่น น้ำไหลลงมาเนาะ โอ้โห จากด้านบนนะครับลงมา กระทบด้านล่างแล้วก็ไหล ตามหน้าผามาเลยนะครับ ลงไปด้านล่างอย่างนี้ แล้วก็ลงไปด้านนู้น เราขึ้นมาสูงมากโอ้โห เป็นหุบเลยนะนี่ โอ้โหดูนู่น ยอดเขาชะมึน โอ้โห โอ้น้ำตกสวยงามมาก สวยงามจริงๆน่ามาเที่ยวนะครับหน้าฝน ถ้าหน้าแล้งจะมีน้ำหรือเปล่าเราไม่แน่ใจ แต่หน้าฝนนี่น้ำมีแน่ๆ โอ้แล้วก็สวยเป็นละอองเลยนะครับ นี่ น้ำตกผาร่มเย็นนะครับ ให้ชมบรรยากาศนะครับม่านน้ำตกเป็นละอองสวยงามมากเลยนะครับ นี่ ตกมาจากด้านบนนู้นเลยนะครับ แล้วลงมาด้านล่างนะครับ มากระทบโขดหินตรงนี้แล้วก็ลงไปด้านล่างอีกนะครับ ลงไปถึงด้านล่างนู่นเลยนะครับ โอ้สวยงามเนาะสวยงามมากเลย นู่นให้ดูบรรยากาศอีกครั้งหนึ่ง อันซีนสวยงามมาก สวยจริงๆนี่การลงไปนะเด็กนำหน้าก่อนเหมือนเดิม ดู ชันหน้าดู ขาลงนี่เสียวกว่าขาขึ้นว่ะ ฮึบฮึบ ฮึบโอ้แต่ลงง่ายเนาะ โอ้โอ้ <laughs> นี่ขาลงมันจะชันอย่างนี้เลยนะครับ เหมือนใต้หน้าผาลงเลยเนาะ โอ้โห เอาลงไปจะช้าหน่อยตอนขึ้นตอนลงขั้นสุดท้ายเนี่ย แต่ไปเจอบรรยากาศข้างบนแล้วสวยงามมากบอกไม่ถูกเลยต้องมาดูกันเองนะครับ ลงแล้วลงแล้ว โอ้ อ้าวเราก็ลง ข้างล่างแล้วไปลงต่อไป โอ้ โอ้ดูตรงนี้ก็สวยงามมากเลยด้านบน โอ้ เห็นมากเลยนะครับ นะครับดูตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อความสวยงามโอ้โหสวยงามมาก ดูบรรยากาศรอบๆเนาะโอ้โหเป็นป่า สมบูรณ์มากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลงแล้วนะครับรีวิวสะพาน บันไดเนาะบันได ขึ้นลง เรารีวิวตอนลงให้ดูบ้างด้วยก็ได้ ถ้าใครจะมานะครับที่นี่นะครับ อยู่ในอำเภอบ้านไร่นะครับ ปักหมุดมาเลยนะครับน้ำตกผาร่มเย็น ก็จะพามาจอดตรงจุด ที่เขาให้จอดรถนะครับแล้วก็เดินเข้ามานะครับไม่ไกลนะครับไม่ไกลทางขึ้น ก็ไม่ลำบากเนาะเพราะทำ มา ดีมากแล้วนะ รู้สึกว่าดีมากเลย นะครับเป็นบันไดเหล็ก ไม่ผุนะครับไม่ผุมาได้สวยงาม นะครับน่ามาเที่ยวชม เป็นอย่างมากเลย นะครับ บริเวณทางขึ้นนี่นะครับมันขึ้นบันไดเนี่ย ก็มีทางแยกแต่ละแยกนะครับเพื่อให้ไปชมน้ำตกแต่ละชั้นแต่เราขึ้นมาชั้นบนสุดก่อนนะครับเดี๋ยวลงไปเจอทางแยกเดี๋ยวเราจะแวะนะครับแวะเข้าไปดูว่ามันมีอะไรเขาถึงทำทางแยกไว้ให้เราลงไปชมนะครับ ดู นี่ด้านนี้ก็ มีทางแยกนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปดู นะครับ ฮึบฮึบ ฮึบนี่นะครับเป็นทางแยก ไปเราไปกัน แต่ทางแยกนี้ จะเป็นขั้นถี่ๆนะครับ เดินต้องก้มดูหน่อยนะครับถ้าขาลอดล่องไปก็ล่วง แน่ๆ <laughs> เพราะฉะนั้นเราต้องดูให้ดีอ๋อมีน้ำตกเล็กๆมีน้ำตกเล็กๆอย่างนี้ ก็เป็นทางแวะให้เราชมน้ำตกที่ไหลลงมาเป็นเล็กๆนะครับเนี่ย เขาก็จะมีบันไดให้เราแยกเข้ามาชมเนาะ ความชุ่มชื่นของ บรรยากาศรอบๆน้ำตกเนาะ นี่ดู น้ำมันก็จะตกใสลงอย่างนี้นะครับ โอ้ เราก็เข้าดู มีตรงนี้มีต้นไม้ใหญ่นี่มีหินผา หินผาสูงตั้งงาน นี่ครับต้นไม้ใหญ่นะครับ อยู่ระหว่างหินผา ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ ให้แวะมาชมต้นไม้แล้วมั้งเนาะต้นไม้ใหญ่ เป็นภูเนาะแล้วก็มีซอก หินทางนี้คล้ายๆถ้ำเนาะ แต่น่าจะไม่ลึก ก็เป็นบรรยากาศรอบๆเนาะ มีต้นตาดเนาะ ต้นตาดด้วยขึ้นด้วยนะครับคล้ายๆดึกดำบรรพ์เหมือนกัน ไปเราลงต่อไปข้างล่างเลย ทางแวะทางนี้นะครับมันก็จะให้ลงไปชม น้ำตกเล็กๆเนาะ เราก็ไม่แวะลงไปหรอกมันก็สั้นๆเราก็อยู่ข้างบนก็มองเห็นนะครับความสวยงามอยู่ข้างบนซะแล้วเลยไม่อยากดูเล็กๆน้อยๆนี่เนาะ เดี๋ยวเรากลับลงไปเลยนะครับ ครับ วันนี้นะครับก็ พา พี่น้องทุกท่านนะครับขึ้นมาเที่ยวน้ำตกผาร่มเย็นเนาะของอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีเป็นอีก สถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่มีความสวยงามและร่มเย็นเป็นอย่างมากเลยนะครับ ก็อยากจะขอชวนเชิญนะครับ พี่น้อง ทั้งหลายนะครับพี่น้องญาติพี่น้องแล้วก็พี่ๆอานานาลุงลุงทุกท่านเลยนะครับขึ้นมา เที่ยวชมน้ำตกผาร่มเย็นของอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับสวยงามมากนะครับถ้ามาแล้วจะประทับใจ ปักหมุดมาเลยนะครับเช็คอิน อยู่ที่ น้ำตก ผาร่มเย็นเนาะก็จะเป็นเส้นทางขึ้นมาได้เลยนะครับวันนี้นะครับก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่รับชมกันจนจบคลิปนะครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งช่องประสิทธิ์สายหยุดด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ